สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie Hero ค่ะ ตอนนี้เราขึ้น deck ใหม่แล้วนะคะ เราจะเล่นฝั่งพืชแล้วค่ะ และพืชที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ Green Shadow นะ พี่ปุ๊กเล่น Super Brains ไปครบทุก deck แล้วนะคะ มาวันนี้มันเริ่มต้นที่ Green Shadow นะคะ Easy Peasy นะคะ Deck นี้ครบด้วยค่ะ แต่พี่ปุ๊กบอกเลยว่ามันไม่ได้โหดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าหรือว่าช่วงนี้พี่ปุ๊กอยู่ใน rank สูงๆ ไม่แน่ใจนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ฉันเล่นแพ้บ่อยมากเลยนะคะ กับ deck นี้นะคะ Easy Peasy การ์ดที่เรามีนะคะ ส่วนใหญ่เป็นตระกูล P ซะส่วนใหญ่เลยค่ะทุกคนดูประมาณนี้นะ ที่เรามีนะ นี่มีครบเลยนะ มาดูกันค่ะว่า Easy Peasy เนี่ยเป็นยังไง เนื่องจากเราเล่นเป็นพืชนะคะ เราจะได้เจอคู่ต่อสู้เร็วมากเลย เนี่ยเห็นปะโคตรเร็ว เจอเวล 20 นะคะ ฮิวช์กับกันตะคัตค่ะ เวล 20 ก็ถือว่าโอเค การ์ดที่เราเลือก เดี๋ยวนะ อ่ะ ดีป้องกันพืชที่จะเล่นสาย trick card ด้วยนะคะ ตัว Black IP นะคะ ถ้าเกิดทางซอมบี้เล่น trick card ตัวนี้จะ damage +1เลือด+1ค่ะ ทางนู้นลงมานะคะ เอาพี่ปุ๊กขอเอาไปข้างบน มาดีแลกกันแลกกัน ตัวที่เราลงนะคะ P-Pot ค่ะ ทุกครั้งที่ start turn นะคะ จะ damage โจมตี+1เลือด+1ค่ะ ยับ ลงอะไรเป้า คือที่เอาไว้ข้างบนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีการ์ดปูพื้นเยอะไง พี่ปุ๊กไม่อยากให้มันโดนเอฟเฟกต์ของการ์ดปูพื้นก็เลยเอามาไว้ข้างบน โอ้โห อ่ะ พี่ปุ๊กใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เด้งกลับไปสักตัวหนึ่ง random กลับไปไป random ปึ๊บ โอเค มีการ์ดอะไรเปล่า ใช้การ์ดอะไรเปล่าเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บ ตาย ทีนี้ทางนู้นจะเริ่มแบบกังวลเรื่องแถวบนแล้วนะ ว่า เอ๊ะ ยังไงดีเนี่ย ฉันต้องจัดการตัวนี้ให้ได้ อะไรประมาณนี้ เห็นไหม เอามาขวางแล้ว เอามาขวางแล้ว พี่ปุ๊กกำลังคิดว่า จะเล่นตัวนี้ หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปเสริมกำลังให้ตัวนี้ดี หรือเล่นตัวนี้เพราะว่ายังไง อ๋อ เล่นตัวนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ turn หน้าเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้2ตัวเลย Black IP เท่ากับเรายอมเสียตอไม้ไปนะคะ ตอไม้เลือดเหลือแค่2เองอะ แช่แข็งด้วย อ่ะไม่เป็นไร ทีนี้เราจะเล่น Black IP 2ตัวเลยค่ะทุกคน สู้ได้ ยกเว้นแต่ว่ามันจะทำตัวนี้ให้ติด deadly อะ ทางนู้นไม่ลงอะไรด้วย แสดงว่าอาจจะเล่น trick card เยอะ ลองดูนะ นั่นไง มันทำให้ติดสถานะ deadly ค่ะ ฆ่าไป อันนี้ก็เลือดขึ้น เลือดขึ้นโจมตีขึ้นนะคะ ไปโจมตี 5 5 2ทางนู้นเลือดเหลือ 5 แล้วค่ะ เฮ้ย ยัง <laughs> ไม่ใช่ turn 6 นี่เพิ่ง turn 5 ทางนู้นจะจัดการอะไรวะ ไม่รู้อะแต่ว่าพี่บุ๊กใส่ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้คงกระพันใน turn หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาเนี้ยเกาะแตกแล้วรอบหน้านะ เราจะลงตัวนี้ดูดสมองมันให้หมดเลย เอาใช้ดิ ใช้เปล่า เอาใช้ การ์ดไป ฮึบ turn หน้ามันจะต้องเก็บสมองเอาไว้ลงปูพื้นชัวร์เลยทุกคน ทุกคนเชื่อไหม แต่ว่าฉันจะดูดสมอง <laughs> อันนั้นนั่นนั่น <laughs> ชนะแล้วทุกคน <laughs> ดูดสมองรวบ รีบกดด้วย รีบกดด้วย อย่าเพิ่งรีบออกนะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ชนะเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เจอเวล50ค่ะ บาบราสอะไรเนี่ย สเตนโก บาบราสเตนโก เวล50แม่เจ้า ทุกคน ฉันอยากจะชนะเหลือเกิน turn แรกลงต่อไม้ค่ะ ทางนู้นสร้าง random zombie นะคะ โอ้โห แล้วฆ่าต่อไม้ได้พอดีเลย โอเค งั้นพี่ปุ๊กก็จัดการก่อนเลยค่ะ damage สร้าง5 damage นะคะ ใส่เลนกลางไปเลย ต่อไป turn 3นะคะ ลง2ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลงตัวนี้ด้วย Fire P Shooter นะคะ damage 3โจมตี3เลือด2มันฆ่าเราแล้ว อย่าบอกนะว่าฆ่าตัวนี้อีก turn 4พี่ปุ๊กลงบานาน่าซอรัสเล็กค่ะ หรือว่าลงอันนี้แล้วไปเพิ่ม damage ตัวนั้นดีวะ ไปเพิ่ม damage ตัวนี้ดีกว่า ลองดูค่ะทุกคน โอ้โห ลบเหลือ กลับมา damage เหลือ1เลือดเหลือ1เอาไม่เป็นไร สร้างกันใหม่สร้างกันใหม่ หรือว่าเราใส่นี่ไปเลย ใส่ Gatling P ไปเลย ใส่เลยดีกว่าค่ะทุกคน จะได้ฆ่าตัวนี้ไปด้วย ปึ๊บ แล้วก็ทางนู้นสมองเหลือ1นะคะดูว่ามันจะใช้สมอง1อันน่ะจัดการเราได้เปล่าไม่ได้เราก็สร้างไปเลยนะคะ10 damage เรียบร้อยโอ้โหคราวนี้ติด meter block คราวนี้ติด meter block อ่ะพี่บุ๊กเอามาจากนี้อ่ะย้ายมาย้ายมาย้ายมา ย้ายมานะคะแล้วตัวนี้โจมตี3เลนดังนั้น meter block มันแตกแน่นอน มาดูว่าจะชนะหรือเปล่าดูจากการ์ดใบนี้เลยค่ะที่มันได้ Plant ground lane เลือดลบ1 damage -1เฮ้ยก็ได้อยู่ดีชนะค่ะทุกคนฉันชนะเวล50โอ้บาบราสแตนโกสแตนหรือสแลนนะสแตนโก ใจค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ อีกเกมหนึ่งค่ะ การ์ด โอเคอยู่โอเค Turn แรกเรายังไม่ลงอะไรค่ะ เนี่ยข้อเสียของ deck เนี้ยคือการ์ดมันส่วนมากมันจะเป็นกลางเกมนิดนึง เดี๋ยวพี่บุ๊กรอ ลง The Podfather ก่อนนะคะ แต่ทางนู้นก็มี skill trick การ์ดที่จัดการ สร้าง3 damage ได้เลยอะ เอาไม่รู้อะ เรียงก่อนเรียงก่อน ทางนู้นใช้หมดดีดีดี ฮึบ ติด meter block เดี๋ยวแช่แข็งแช่แข็งไปเลย แช่แข็งไป ฮึบ turn 4 turn 4ลง Podfather อีกอันหนึ่งแล้วก็เพิ่มนี้ด้วย มาดูแล้ว turn 5นะคะลง3หัวเลยค่ะ เอาทางนู้นยังจัดการ Podfather เราไม่ได้ ทุกคนเกมนี้มันจะต้องสนุกแน่นอน ฮึบ ฮึบ เอามา turn 5แล้วค่ะ โอ้โห พี่ปุ๊กว่า หรือเอาไว้ตรงนี้ก่อนดีวะ จะได้ save <laughs> ท่านพอดฟาเธอร์ตัวนี้ด้วยนะ โอ้โห เราโดน5 damage ตรงกลาง แต่ไม่เป็นไร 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 ดีกว่าให้พอดฟาเธอร์ตาย เพราะว่าเรายังมีอีลงอีกตัวหนึ่ง ฮิวค่ะ ทางนู้นฮิวเลือดค่ะ ปั๊บ ปั๊บ 4 อุ๊ย ติดมิเตอร์บล็อก damage -3 เอา มันไปลบทรีพีเตอร์ตัวนู้น ไม่เป็นไร ลงทรีพีเตอร์อีกตัวหนึ่งค่ะ ฮึบ โอเค อ่ะ ลงตัวนี้ค่ะ นี่สร้าง damage ให้เลนนี้ด้วยนะ 5 damage แล้วก็โดนตัวนี้ไปอีก4ก็เป็น9ปึ๊บ ปึ๊บ ทางนู้นเลือดเหลือ7แล้วค่ะ โห รอบนี้พอร์ตฟาเธอร์ขึ้นมือเยอะมาก อ่ะ เล่นอะไรไม่ได้ค่ะ เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ พอร์ตฟาเธอร์ตายตัวหนึ่ง เราสร้าง เฮ้ย เฮ้ย แล้วยังไง โอ้โห โชคดีมาก เลือดมันเหลือ2 ตัวนี้ก็เลย เลือดน้อยมากเลย ลงนี่ไปทุกคน ลงนี่ไปตัวหนึ่ง ทีพีเตอร์ ฮีโร่ไม่สามารถเลือดต่ำกว่า1 เอางี้เลยเหรอ ฮีโร่ไม่สามารถเลือดต่ำกว่า1 จะฆ่ามันได้ไหมวะ เราอาจจะฆ่ามันก็ได้นะ เราอาจจะฆ่ามันได้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ 2 ไม่ได้ว่ะ ฆ่าไม่ได้อะทุกคน ใน turn นี้ยังจัดการไม่ได้ค่ะ ต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อน อ่ะ พี่ปุ๊กรู้วิธีจัดการตัวนี้แล้วทุกคน เราจะลงตัวนี้นะคะ Gathering Tree สร้างโบนัส attack ค่ะ ยังไง ลงตัวถูกก่อน ปึ๊บ แล้วก็ Gathering Tree ปึ๊บ อ้าว ตายแล้ว เร็วยังไงต่อ อ่ะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ทางนู้นแปลงร่างเหรอ โอ้ย แปลงร่างให้เป็นกากระทั่ว อย่าเจอไอ้ตัวที่มันแบบจัดการทั้งหมดอะ โอ้ โอ้ โอเคเฮ้บเต็มมิเตอร์บล็อก แล้วยังไง ทำลายแผนที่มี damage 5ทำไมมันไม่ฆ่าตัวเนี้ย งงหรือเปล่าทำไมมันไม่ฆ่าตัวนี้ มีค่าเท่ากันทุกคน มันฆ่าตัวนั้นมันก็โดน damage ตัวนี้อยู่ดี เรียบร้อยค่ะ โอ้ สนุก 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 โอเค และนี่ก็คือ deck ของEasy Peasy นะคะ ของ Green Shadow ค่ะ ใน EP หน้านะคะ เราจะมาเล่น deck ใหม่ ใน EP หน้าเราจะมาเล่น deck Mean Bean นะคะ ตระกูล Bean ใช่ไหมโอเค เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย